เมื่อยุคสมัยที่ความสนใจมุ่งไปบนจอมือถือ ความหลากหลายของข้อมูลที่ยากต่อการเลือกสรร ทั้งแอบแฝงภัยให้กังวล โดยเฉพาะวัยเพียงประถมศึกษา แล้วอะไรจะเป็นตัวช่วยสำคัญในการตัดสินใจของพวกเขา
วิสุง รักขณทายา ติสรเน
ศิษย์จะดีเพราะมีครูช่วยชูเชิด ครูจะเลิศเพราะศิษย์ด้วยช่วยชูศรี ครูรักศิษย์ศิษย์นบครูดูเข้าที ศิษย์ครูดีช่วยชูชาติศาสตร์จำเริญจำเอาไว้นะ ครูกับศิษย์เนี่ยต้องสัมพันธ์กัน แล้วพ่อแม่เราก็เหมือนกันฟังให้ดีนะหลวงพ่อเขียนเป็นคำกรว่า พ่อแม่ดีย่อมเป็นสีมงคลสุข ช่วยดำรงยศถักยศศักดิ์อัคฐาน ลูกเต้าดีย่อมเป็นสีแก่วงวานเป็นรากฐานเทิดตระกูลหนุนสังคม
พุทธศาสนามีหลักธรรมมากมาย แต่ทว่าในวัยเด็กการมุ่งเน้นหลักนำไปปฏิบัติสำคัญยิ่งกว่า ค่ายคุณธรรมของโรงเรียนวัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร จึงเป็นความตั้งใจของสถานศึกษาที่มองว่า คุณธรรมจริยธรรมจะเป็นเกราะป้องกันโลกยุคสมัยที่ไวเพียงปลายนิ้วให้กับเด็กๆได้
ทุกวันนี้สื่อนะคะสื่อเนี่ยมีเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะเด็กเนี่ยเราจะ อยู่กับมือถือเป็นส่วนใหญ่นะคะก็เป็นห่วงในเรื่องของการที่ นักเรียนเนี่ยไป ติดกับสื่อมากเกินไปนะคะซึ่ง เด็กจะละเลยในเรื่องของ กิจวัตรประจำวันแล้วก็สิ่งง่ายๆนะคะในที่จะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะอยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้ปลูกฝังนักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะสังคมปัจจุบันนี้ เด็กๆเนี่ยจะละเลยนะคะในเรื่องของศีลธรรมนะคะก็โรงเรียนก็ได้จัดขึ้นแล้วก็ได้รับความกรุณานะคะจากพระวิทยากรของวัดยานนาวา
สาม สี่ ห้า อยากเรียนเก่ง ต้องคบเพื่อนดี สติต้องมี สมาธิเกิดปัญญาก็มา
ค่ายคุณธรรมจะสัมฤทธิ์ผลต้องเป็นแนวคิดการประยุกต์หลักธรรมทางพุทธศาสนา ต่อการซึมซับผ่านกิจกรรม ผสมการอบรมความรู้เหมาะกับวัย เข้าใจง่าย เพื่อเกิดการจดจำ และที่สำคัญคือนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติในชีวิตของพวกเขาได้อย่างแท้จริง
คือเขาน่าจะสอนธรรมะเพิ่มอะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยทุกคนในรอบข้างเนี่ยเขาก็จะสอนไว้แล้วใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยเข้าค่ายธรรมะเนี่ยครับเขาก็จะสอนให้ความรู้ธรรมะเราแน่นยิ่งกว่าเดิมครับ ผมก็ บางทีผมก็ตบยุงบ้างครับ แต่ว่าไม่ค่อยไม่ฆ่าสัตว์ครับ เคยเผลอเหยียบแมงมุมครั้งหนึ่งแต่ก็ พอมันพอเหยียบมันตายครับ ก็แบบไปไหว้มันขอโทษมันครับ ก็สิ่งที่คิดว่าเหมาะสำหรับทุกคนเนี่ยแล้วเข้าถึงได้ง่ายน่าจะเป็นศีลห้าครับ